ฮอลละจุดชมวิวคุณกองแรงเนาะพาหินน้ำเนาะจัดไปโอ้บรรยากาศโอ้สวยอ๋อสวยงามอ่ะอากาศดีเนาะพอดีมีแสงแดดอ่อนๆถ่ายฮุบงามันาตอนนี้ชมวิวบรรยากาศของน้ำเนาะบันี โอ้เศรอฐกเด้อสวยจังเน้โอ้ว้าวขุดกองแรงอันนี้แหละขุดใส่น้ำขุดกองแรงเนาะอ๋อบรรยากาศอันนี้บ่อน้ำขุดได้เ่ยจัดไปจัดไปอีกแล้วชมบรรยากาศขุดกองแรง Khuôn cong lèng, khuôn cong lèng Ah, à, hóa lạ Chút xong view Khuôn cong lèng Chắc ba Chút xong view khuôn cong lèng มพาหินน้ำนอ คุณกองแรง บันไดขึ้นมาพาหินน้ำนอโอ้เดินไปถึงเลยบ่โอ้ทำได้ไงเนี่ยทำได้ไงเนี่ยผมพักสามรอบแล้วโอ้หมดพลังสวยๆมากเลยครับผม อพอดีเด oh, ินมาอยากให้ถึงอ่ใกล้ถึงละ